อาหารเช้าอ้ายรีค่ะมื้อนี้ กินรองท้องก่อนค่ะสายๆไปกินข้าวค่ะ มีไข่ลวกเนาะค่ะแล้วก็ซาลาเปาสังขยาเนาะค่ะเนาะแล้วก็โปรตีนอ้ายรีเนาะค่ะเนาะอ้ายรีจะกินทุกวันค่ะตอนเช้ากับตอนก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อ้ายรีสิตอกไข่ใส่นี่ค่ะ พริกไทยใส่มันจะบ่คาวเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นลวกไข่จั่งซี้เพิ่นลวกแบบว่า เพิ่นลวกบ่เป็นเนาะค่ะมันก็สิบ่งามแล้วก็มันก็สิบ่ได้พอเหมาะเนาะค่ะเนาะอันนี้อ้ายรีสั่งซาลาเปากินไข่ลวกกับอ้ายรีตอนเช้าเนาะค่ะรองท้องไว้ก่อนนะคะเนาะ ตื่นสวยค่ะ <laughs> ตื่นสวย เดี๋ยวสายจะหากินข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับอ้ายรีเนาะค่ะเนาะช่วง เช้าๆสายๆเนาะค่ะเนาะพอดีอ้ายรีตื่นสาย <laughs> ก็เลยแบบว่า เรากินรองท้องไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวอ้ายรีจะไปหาซื้อกับข้าวมากินค่ะแต่ว่าเมนูตอนเช้ามีประโยชน์เนาะค่ะเนาะอ้ายรีจะแนะนำเนาะค่ะเนาะ ไข่เนาะค่ะเนาะมันก็จะช่วยให้เราแบบว่า กินแล้ว มันมีประโยชน์นะคะโปรตีนเนาะค่ะเนาะอันนี้ซาลาเปาอ้ายรีมากินกับไปซื้อค่ะ มันก็มีแป้งในจักหน่อยนะคะเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ เป็นโปรตีนเนาะค่ะเนาะโปรตีนก็คือแบบว่า เฮากินยามตอนเช้ามันจะดีต่อร่างกายเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เหมือนที่เฮากินข้าวยามตอนเช้าจังซี่ล่ะค่ะเนาะเฮาต้องแบบว่าตอนเช้าเฮาต้องกินข้าวบ่กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะเฮาต้องแบบรับสารอาหารเนาะค่ะตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ตอนเที่ยงตอนแลงบ่เป็นหยังดอกค่ะตอนแลงบ่กินก็ได้นะคะเนาะหากินอะไรกระจิกกระจอกก็ได้เนาะค่ะตอนแลงแต่ว่าตอนเช้าเฮาต้องแบบกินเติมโปรตีนไปหลายๆเนาะค่ะเนาะ มีประโยชน์นะคะเนาะเดี๋ยวดีตอกไข่แล้วค่ะอันนี้ไข่ลวกค่ะนี่ พอดีเป็นวุ้นนี่ค่ะ เป็นวุ้นแบบว่าพอดีจะเสียบนะคะเนาะ จริงๆ กินวันละ2 ลูกก็ได้ค่ะสำหรับคนอายุ30เนาะค่ะเนาะ30ถ้าเป็นแบบว่าหลัก40 50ไปแล้วสิอย่ากินไข่แดงหลายเนาะค่ะเนาะกินแต่ไข่ขาวก็ดีเนาะค่ะเนาะ กินวันละ2 ลูกก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเฮาอายุหลายขนาดนั้นเฮากินพยายามกินไข่ขาวหน่อยค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับอ้ายรีอายุ30เนี่ยกินไข่แดงก็ได้ค่ะ แต่อย่ากินหลายเนาะค่ะ ปริมาณไข่เนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะเนาะ อ้ายรีกิน2 ฟองค่ะ เศร้า นี่มันคือมันสีสุกแล้วนะคะ <laughs> เกะขาตะคุยอะไรมึงโซน <laughs> ใกล้สีสุกแล้วจักหน่อยนี้ก็สุกแล้วไข่เนี่ยค่ะเนี่ย ลีสีมักกินที่สุดเลยค่ะใส่อันนี้นะคะพริกไทย มันสีบัวขาวค่ะ มันสีออกเผ็ดๆจังหน่อย บางคนเพิ่นกินเป็นวุ้นนะคะเนาะเป็นวุ้นแบบ ลีเห็นแล้วแบบกลืนน้ำลายตามเลย ชอบนะคะเนาะ ก็ใส่พริกไทยไปเนาะค่ะเนาะ ตามที่เราชอบนะคะเนาะใส่หลายใส่หน่อยเนาะค่ะเนาะ มันก็คนเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ลีไป เป็นคนที่บ่กินกาแฟนะคะแต่แบบนี้กิน อันนี้มันบ่เป็นวุ้นปานใดค่ะนี่เบิ่งทรงสีคาตะคุยล่ะ <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ เขาก็พริกได้ดีมากเลย นี่มันสีสุกแล้วค่ะนี่ คนขายคาตะคุยเลย ค่ะค่ะค่ะ มีโปรตีนค่ะ ว่าตอนเช้า ร่างกายเราแบบต้องการ สารอาหารเนาะค่ะเนาะ โปรตีนเนี่ยดีสิ ผสมกับน้ำผลไม้ค่ะ กินเพียวๆก็ได้ <laughs> กลืนบ่ลงมันลื่น ผสมกับไอ้น้ำผลไม้พวกไอ้ <coughs> วิตามินซีเนาะค่ะเนาะ ต้องดูแลสุขภาพพร้อมค่ะ นี่เป็นสังขยานะมิว สังขยา
อ๋อสังขยา มีไส้อะไรบ้างล่ะ
ถั่วแดง เขาเลยเอาสังขยามากินลองเบิ่ง แซ่บอยู่ค่ะ เมนูรองท้องแต่ตอนเช้าๆนะคะเนาะ มันรู้สึกกินแล้วมันรู้สึกดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดกินแบบว่า <coughs> ยังมันกินลองกินโปรตีนสิก็กินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันรู้สึกดีขึ้นร่างกายเรามันมีภูมิต้านทานขึ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่แบบสมเอื้อยสมอ้ายเคยกินแล้วสิเพิ่นสิรู้ดีเนาะค่ะเนาะว่าร่างกายเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ซึ่งอลีเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่นอนดึกเนาะค่ะเนาะ นอนดึกแล้วก็ คือเป็นคนที่แบบตื่นเร็วแล้วก็เป็นคนนอนยากเวลานอนนี่ก็คือแบบ น่าหลับว่าง่ายๆเนาะค่ะน่าหลับ แล้วก็จะเกิดอาการบ่อยก็คือแบบว่าเป็นคนที่ ถ้านอนหน่อยสิจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาเราตากแดด สินะคะเนาะมันก็จะเดินมาบูบวับเนี่ยเหมือนเฮาสิเป็นลมในแดดเนาะค่ะหรือว่าเฮาสิแบบเป็น คือมันแบบว่าเฮารู้สึกว่าเฮาย่างไปมันสิเป็น บูบๆนะคะแต่ว่าบ่เวียนหน้าแต่มันจะเป็นบูบๆเหมือนคนจะแบบ จะวุบไปเลยเนาะค่ะเนาะคล้ายๆแบบนั้น ซึ่งอันนี้แบบว่า มารู้จักน้องคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยแนะนำให้กินลองกินโปรตีนลองเบิ่งเด้อเพิ่นบอกสินะคะเนาะ พอเฮาแบบมากินนะคะประมาณสัก3 เดือน4 เดือนประมาณ4 เดือนเนาะมิวเนาะ ประมาณ4 เดือนได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าคืออันนี้เป็นคนที่แบบว่า ชอบสังเกตตัวเองเนาะค่ะเนาะชอบสังเกตตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย พอเฮามากินตัวนี้ปุ๊บ เวลาเราตากแดดร้อนๆเนาะค่ะร้อนๆร้อนปานใดจั่งซี้มันก็บ่วูบๆวับๆเลยนะคะเนาะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวอาลีเนาะค่ะเนาะอาลีมาเว้าสิ่งดีๆให้พี่น้องได้ฟังเนาะค่ะเนาะ และก็สิ่งหนึ่งอาลีจะกินกับก็คือวิตามินนะคะเนาะวิตามินซีกับวิตามิน B เนาะค่ะวิตามิน B นี่จะช่วยบำรุงเส้นอะไรนะน้องมีเส้นประสาทนะคะแล้วก็
ระบบประสาท
ระบบประสาทเฮาให้มันแบบว่า ระบบประสาทเฮาบ่ดีอยู่แล้วเพราะว่าอาลีเป็นคนนอน บ่ค่อยหลับเนาะค่ะเนาะพอเฮามากินตัวยาตัวนี้ปุ๊บ มันรู้สึกดีขึ้นเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่แม่นว่า มาขายของให้พี่น้องนะคะอันนี้มาเว้าความรู้สึกแบบว่าคือแบบเอาไป ให้พี่น้องได้ฟังเนาะค่ะต่อๆกันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วิตามินซีอาลีไปแบบบ่ได้เป็นโรคขาดวิตามินนะคะบ่แม่นอันที่กินนี่คือบ่แม่นมันคือมันเป็นยาบำรุงเนาะค่ะบำรุง แบบว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้เฮาเนาะค่ะเนาะอาลีรู้สึกเลยว่าอาลีรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะจากคนแพ้ วิตามินซีมันจะสร้างภูมิคุ้มกัน เวลาแบบว่าแต่ก่อนอาลีจะเป็นคนแบบว่าเจอฝุ่น เจออะไรที่มันกลิ่นที่มันรุนแรงหรือว่าเพิ่นผัดกะเพราหรือว่าอะไรที่มันฉุนๆน่ะ อาลีจะเจอปัญหาแบบนั้นมาตลอดเลยเนาะค่ะเนาะแต่พอ มาวันหนึ่งมารู้จักน้องคนหนึ่งเพิ่นก็เลยแบบแนะนำเนาะค่ะเนาะแนะนำก็เลยแบบตัดสินใจลองกินลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะอาลีก็เคยถามมันว่าถ้ากินแล้วมันสิเป็นหันเป็นหนีบอกเพิ่นบอกว่าบ่เป็นเนาะค่ะเนาะถ้าอยากรู้เรื่องหันเรื่องนี้เสียค่ะแชทมาถามอาลีได้เนาะค่ะแบบว่าพี่น้องเป็นคล้ายๆเหมือนอาลีสิกะ มาปรึกษาถามได้เนาะค่ะเนาะอาลีก็ยินดีบอกบ่ได้คิดต่อคิดตังกันว่าการบอกเนาะค่ะเนาะปรึกษาอย่างที่บ่ได้คิดต่อคิดตังบอกฟรีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะอิ่มแล้ว <laughs> กินอิ่มท้องแล้วค่ะสิกินอีกที่ก็ประมาณนั่นแหละค่ะประมาณ3 โมงกินข้าวเนาะค่ะเนาะ3 โมงแหละอันนี้มันรองท้องมันอยู่ได้นานเนาะค่ะเนาะมันบ่หิวข้าวกินแล้วมันบ่หิวข้าวเนาะค่ะมันแบบรู้สึกว่าเฮากินข้าว เฮารู้สึกว่าอาลีกินข้าวแบบถาดบางใหญ่ลงไปในท้องแล้วเนาะค่ะเนาะรู้สึกอย่างนั้นเนาะค่ะมันบ่อันตรายอย่างค่ะเนี่ยโปรตีน ถ้าใครรู้จักโปรตีนสิบ่อันตรายอย่างเนาะค่ะเนาะ มันจะช่วยแบบว่าให้เฮาแบบว่า มีประโยชน์มากกว่าเนาะค่ะเนาะอาลีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับซุมเอื้อยซุมอ้ายเข้ามาเบิ่งช่องอาลีคนภูพานเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้อาลีเนาะมาตลอดเนาะค่ะเนาะอาลีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ